สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ไม่อยู่กับเกม Garten of banban นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า Garten of banban ก็ได้เหมือนกัน ความจริงมันไม่ได้หรอกแต่ว่าเรียกแบบนั้นมันตลกดีนะครับ คือคำว่า Garten เนี่ยมันย่อมาจาก Kindergarten นะครับ หรือว่าโรงเรียนอนุบาลนั่นเอง นั่นหมายถึงเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นใครสักคนหนึ่งที่ได้เข้าไปสำรวจโรงเรียนอนุบาลแบนแบนโรงเรียนที่ดูไม่มีพิษภัย และมีมาสคอตน่ารักน่ารักที่อยู่ตรงกำแพงตรงนี้เลยแหละครับ แต่เรื่องราวนี้มันได้ผิดแปลกไป และมันอาจจะเลวร้ายมากกว่าที่คิด โดยสำหรับเกมนี้ผมตั้งตารอมานานมาก เพราะว่าผม wishlist ไว้นานแล้วแหละครับ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเกม Mascot Horror ที่ผมคิดว่านะ น่าจะโด่งดังมากในอนาคตแหละครับ ซึ่งหลังจากที่เกมได้ปล่อยไม่นานนี้ ตัวเกมภาค 2 ก็ปล่อยให้เราได้ wishlist กันแล้วละครับ ซึ่งผมขอรบกวนทุกคนที่มี Steam หน่อยนะ ทำการ wishlist เกมนี้ให้เขาหน่อยละกันนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ Steam ไว้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะ แต่ว่าในตอนนี้เราไปชมความหลอนของเกม Garten of banban กันดีกว่าครับ ไป New Game อ่าฮะ ได้ยินเสียงแบบว่าเด็กๆกำลังแบบ พูดคุยอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้มีการเขียนว่าสำหรับผู้ปกครองที่ กำลังมองหาเด็กที่หายไป เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ ทำการกดที่นาฬิกาเพื่อทำการ advance time นะ หรือว่าทำการข้ามเวลาอะไรประมาณนั้น ลองกดดูแล้วกันเนาะ อ่าฮะ แล้วยังไง อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ อยู่ดีๆก็มีตะปูอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ ลองสคริปต์อีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หุย มันมีควันอะไรไม่รู้ด้วยครับ What the hell อ้าวมืดแล้ว เดี๋ยวผมลองปรับภาพให้มันสว่างดูนะครับ ผมไม่เห็นนะ คุณผู้ชมเห็นคนเดียวนะครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค ถ้าไม่มีก็ ไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามีก็ GG นะฮะ <laughs> โอเค กด WASD เพื่อเคลื่อนที่ โอเคครับ กด E เพื่อ interact กับ ของต่างๆ อ่ะฮะ ก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับ กดชิปเพื่อวิ่ง ได้เลย นี่ไง Ban Ban's Kindergarten นะครับ หรือว่า โรงเรียนอนุบาลแบนแบนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ให้วางรองเท้าไว้ตรงนี้ วางไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร มีความรู้สึกเหมือน Poppy Playtime เล็กๆนะ ที่แบบเริ่มมาแล้วก็แบบมาอยู่ที่ Factory แล้วนะครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ย เราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแล้วนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เก็บมาครับ ได้มา1อัน สามารถกระโดดได้ด้วยนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็น มาสคอตประจำโรงเรียนนี้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ Creativity Area ก็คือเป็นพื้นที่สร้างสรรค์นะครับ ประมาณนั้น และนี่คืออะไร Jumbo Josh พูดว่า กินผักและผลไม้ จะได้แข็งแกร่งดังเช่นฉัน ประมาณนี้ โอเค อ่าฮะ เหมือนว่าเราจะไปไหนไม่ได้เลยครับ และตรงนี้ล่ะ Stinger Flynn พูดว่าการที่ฉันมีมือเยอะๆเนี่ย สามารถช่วยเหลือได้หลายๆคนเลยนะ โอเค น่าจะเป็นการส่งเสริมการช่วยเหลือผู้คนนะครับ อันนั้นมันไม่ได้มองเราตั้งแต่แรกใช่ไหมวะ ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะ โอเค น่าจะไม่แหละ และให้ทำอะไรตอนนี้ กดได้ครับ อุ้ย โอ้โห เสียงอะไรมันจะน่ากลัวได้เบอร์เนี้ย อ่าฮะ อันนี้คืออะไรครับ เป็นเหมือนที่กดปุ่ม โอเค รีโมทต้องการแบตเตอรี่2ชิ้น อ่าฮะ มีจดหมายด้วยครับ ถึงคุณแม่ อันนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะครับ ดูจากอริยบทแล้วนะ ผมซ่อนอยู่ในห้อง แต่ว่าผมต้องสู้กับปีศาจนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่จะทำให้แคลร์ชอบผมให้ได้ อันนี้ก็คือมีฉัน ปีศาจ และก็แคลร์นะครับ Wait what โอเค แล้วยังไงต่อ ต้องการ2แบตเตอรี่เหรอฮะ แล้วจะหาแบตเตอรี่2อันได้จากที่ไหน อุ้ย แล้วนี่คืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ มีแบตเตอรี่2อันตรงนี้ครับ โอเค แล้วไงต่อ เอ้ย อะไรวะน่ะ Is that a drone or something? Drone ครับ แล้วยังไง กดคลิกซ้ายเพื่อใช้ของเล่น อย่างนี้เหรอ อ๋อ เราสามารถบังคับได้ครับ โอเค งั้นก็ ฮะ กดคลิกขวาเพื่อ teleport ของเล่นมายังพื้นที่ใกล้ๆเหรอ การควบคุมสามารถทำได้แม้กระทั่งตอนที่ pause แล้ว อย่างนี้นี่เองฮะ บอง <laughs> What โอเค งั้นลองอันนี้สิ อ่ะ ลองไปกดปุ่มตรงนี้ดู บอง โอเค อ่ะ แล้วก็ต้องกดอันนี้อีกอันหนึ่งใช่ปะ เฮ้ย ทำไมเป็นสีแดงอ่ะ อุ้ย เร็วมาก อ้าว ชนสิ โอเค เยี่ยมครับ แล้วยังไงเอ่ย What the hell อันนั่นคือ นกที่ไอเด็กคนนั้นสู้หรือเปล่าวะ โอ้ โอ้โห ไม่ดีแล้ว มันหายไปไหน ไอ้ยา The end is here จุดจบอยู่ที่นี่ อันนี้คือกระจกเหรอ อือหือ ห้องมืดจัดจัด เย้ย อ๋อ ของเล่นไม่สามารถถูกคอมมานด์ ให้ทำลายของได้นะครับ โอเค อันนี้คือบันบาน อ๋อ คนนี้คือบันบานนะครับ หรือว่าแบนแบน อันนี้มันเขียนว่าการให้คนอื่นเนี่ย ก็เป็นการใส่ใจคนอื่นนะ ฉะนั้นตับอ่อนของเธอเป็นของฉัน What the hell bro คือแบบ อันนี้คือพูดตามตรงเลยนะ รู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวแปลกๆนะครับ มันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะ มันดูไม่มีอะไรนะ แต่แบบ ดูน่ากลัวมากเลยอะ เอาเลย ชนเลย อุ้ย อ่าฮะ มันสามารถชนแบบว่าพวกกระจกสีเหลืองได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น เอ๊ะ ชนสิ เอา อันนี้เหมือนจะกดไม่ได้นะครับ มันต้อง ทำอะไรบางอย่างก่อนหรือเปล่า โอเค เก้าอี้กระจุยอีก อันนั้นคืออะไรครับ กัปตันฟีโดพูดว่า อูกาบูกา บูกา อูกา โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ my god โอ้โห ไอ้ยา และนี่คือใครครับ บานบานลีน่าพูดว่า ความเมตตามันไม่มีราคานะ ฉะนั้นก็กระจายมันให้กับทุกคนทุกที่ทุกแห่งเลย ว้าว โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ถ้าเข้าไปออกจะออกได้ไหมอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ ให้เราหา6ไข่นะครับ เราต้องหาไข่6ฟองเหรอ ชิบหายละ ผมเข้ามาแล้วครับ ผมเข้ามาแล้ว โอพิล่าเบิร์ดครับ ตอนนี้โอพิล่าเบิร์ดหิวมากๆ ต้องป้อนไข่6ฟอง ถึงจะได้รางวัล โอเคได้ นั่นต้องเข้าไปใกล้ไหมอ่ะ มันนิ่งมากเลยอ่ะ นิ่งแบบมีเล่โคตรๆอ่ะ แล้วตรงนั้นผมเห็นไข่อยู่1ฟองนะครับ มันบอกว่า ball pit closed นะครับ ก็คือเป็นบ่อบอลนะครับทำการปิดอยู่ประมาณนั้น เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ อุ้ยใกล้เกิน ลองไปกระแทกหน่อยสิ ลองไปกระแทกมัน กริบ โอเคผม ขึ้นมาข้างบนนี้ก่อนละ ทำไงดีอะผมว่าเราต้องทำการเก็บไข่นั้นเพื่อ เริ่ม quest แน่เลยครับ ชัวร์เลย อ๋อแล้วตรงนี้คืออะไรครับ มีปุ่มด้วยนะฮะ เป็นปุ่มอะไรบางอย่างนะ ตรงนี้สามารถกดได้นะครับ ขอเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวให้มันไปอยู่ที่ position ที่เราต้องการก่อน แล้วเราก็แตะครับ ชนมันไปเลย ชนมัน โอเค แล้วยังไงเอ่ย เฮ้ย นั่นไงไข่ เราเห็นไข่อยู่หนึ่งฟองครับตรงนี้ เก็บดูสิ อ่าฮะ แล้วยังไงต่อ เราต้องหาอีก5ฟอง 2เอ๊ะ ยังไง3อย่าพึ่งนะโหน่ากลัวมากเลย มันไม่บอกอะไรเลย 4อีกอันเดียวครับ อีกอันเดียว หาอีกอันเดียวครับ เราก็น่าจะ ยัดเข้าปากมันได้เลยปะ น่าจะใช่แหละนะครับ สีฟองเอ้ย ตรงนี้มีกระดาษครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูอ่าน Bring a friend day sticker แกะให้ดีๆนะ โอเค ขอบคุณมาก ผมว่าในเรือนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ นี่ไง 5 ครับ โอเค ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ แต่ว่า ผมจะไปป้อนให้มันแล้วนะครับ 1 โอเค 2 3 4 5 6 อะไรอะในนั้นอะ ฮัลโหล โอเค ได้บัตร สีเหลืองครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ โอเคครับ เฮ้ย มันไม่ได้ขยับใช่ไหม มา ไปเลยชนมัน ชนมัน ชนเลย โบ๊ะโอเคครับ ตรงนี้เปิด ตรงนี้เปิด เช็คก่อน distraction at 1 โอเค ไม่รู้คืออะไร แต่ได้ค้อนมาแล้วครับ แล้วค้อนเอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ค้อนน่าจะเอาไป ทำลายอีไม้นั่นปะ น่าจะใช่ครับ แต่อย่าขยับนะ อย่าขยับตอนนี้นะ เอาละวะ เอาละวะ เฮ้ย มา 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 ฮือ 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 ไปนะ ขอไปนะครับ โอเค อะไรไม่รู้อะ แต่ไปแล้ว กดสเปซเพื่อกระโดด อ๋อฮะ อะไรไม่รู้กระโดดแหละ โอเค กระโดดแล้ว หุย มันมีรอยเท้าของไอ้นกนี่ด้วยอ่ะ ใช่ปะ ใช่แน่เลยอะ นี่ไงโอปราเบิร์ดพูดไว้ โอ๊ย พูดไว้ว่าอะไรอะ อ๋อ น่าจะพูดว่า อุ้ย เดี๋ยวผมต้องซูมไกลๆก่อนนะผมมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เหมือนกับว่า เสียงหัวเราะเนี่ยเป็นยาที่ดีที่สุดนะยังไงก็ยิ้มไว้เสมอล่ะนะครับ โอเค อันนี้ล่ะ อ่าฮะกดผิด ฉันอยู่คนเดียวฉันอยากจะเล่นกับนกทั้งหมดนั่นเลยแต่ว่าทุกคนทิ้งฉันทุกคนไปปาร์ตี้โดยที่ไม่มีฉันคุณนายมาสันเห็นฉันแต่ก็ยังไปอยู่ดีเงี้ยเหรอฉันกลัวเหลือเกินเพราะว่า หลุมนั่นมันทั้งเสียงดังแล้วก็เพื่อนของฉันกรีดร้องในนั้นแต่ว่านกมันดูตลกมากเลยไอ้นกตัวนั้นน่ะเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ แปลกๆฮะ โอ้ชิบหายแล้ว สีอะไรกันบ้างอันนี้สีแดง อันนี้น่าจะต้องเป็นสีขาวนะครับ ใช่ปะ สีขาวโอเค โดรนอยู่ไหนเอ่ย น่าจะยังชนไม่ได้นะครับตอนนั้น อันนี้สีเขียว จำได้อยู่ โอเคสีเขียวอันนี้สีชมพู สีชมพูครับ อันนี้อูกาบุงก้านี่น่าจะเป็น สีน้ำเงินน่ะแล้วก็นี่ก็สีส้มครับ เอ๊ะ โอเคได้แล้วล่ะ ได้ เว้ย เฮ้ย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  ไม่ไม่ไม่ no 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 don't do this โอ้โหดูมันมองดิ เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ หยุดมัน ชิบหายแล้ว มันมาแล้ว อย่านะ ชนดิ อย่าอย่า วิ่ง เฮ้ย อย่า เฮ้ยหนีไม่ได้ อย่าอย่าอย่า อย่าติดบั๊ก T กด E เพื่อกลับชาติมาเกิดเหรอ What the What the hell โอ้โห เมื่อกี้ฉากไล่ล่าคือแบบน่ากลัวจัดๆ โอ้ยดูดิ เร็ว โอ้ โหเร็วมาก มันติดบั๊กนะเนี่ย What the hell โอเคมา ผมคิดว่าเราน่าจะ ต้องหาอะไรบางอย่างเว้ย นะครับ ในการจัดการมันอะ แน่เลย โอ้ยใกล้เกินบางทีอะ อีนกบ้านี่ ฆ่าคนไปนักต่อนักแล้วใช่ไหม ไปครับ ชนมัน ปอง ต่อนนี้แหละ โอเค โหตามแบบเร็วเร็วจัดจัด เร็วจัดจัดไอ้นี่ใช่ไหมลองกดดิ ตกไปซะ อ๋ออุ้ย โอ้โห แต่มันมีรอยเท้านี่ คือมันตกไปก็สามารถขึ้นมาได้อยู่ดีหรือเปล่าวะ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะแต่ต้องไปแล้วอ่ะ โอ้ย โอเคโอเค สีส้ม สีส้ม เปิดประตูเร็วเข้า โอเค ที่นี่คือที่ไหนเหรอ ตรงนี้มีจดหมายครับ เป็น ตั๋วเที่ยวบินนะ ของอุสมานอดัมเหรอ คลาส E ครับ จาก มอนทรีออล MTL ไปถึงมาดริดนะครับ โอเค แล้วยังไงเอ่ย อันนี้ยังไม่ทราบนะ แต่ว่ามันสามารถกดตรงนี้ได้หรือเปล่า กดไม่ได้เลย และให้เรามาทำไม เอ๊ะ เราไม่ได้พลาดตรงไหนไปใช่ปะ เฮ้อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ใครเอามาวางไว้ตรงเนี้ย ให้นาย เป็นเทปคาสเซ็ตครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เหรอ อะไรวะเนี่ย อุ้ย What the hell ใช่เหรอ นี่คือให้เราจริงๆเหรอวะ แล้วใครเอามาวางไว้อะไม่ ใครเอามาเขียนไว้ตรงเนี้ย What เออ โอเคเห็นละ แล้วคืออะไรเมื่อกี้กดปุ่มไปแล้ว ก็กดตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่ม ปั้ง แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ โอเค เฮ้ย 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 What มันคืออะไรอ่ะ แล้วยังไง ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ what the hell มันคือลิฟต์ครับ อ่าฮะ แต่ดูไกลจังเลยเนาะ เหมือนจะไปไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้แฮะ โอเค น่าจะไปได้ ถ้ากระโดดเอา ลงครับ แล้วลิฟต์จะไปกับเราด้วยไหมอ่ะ ไม่ถึงโดรนอ่ะ โดรนจะไปกับเราด้วยไหม ไม่นะโดรน โดรน โอ้ my god โอ้แล้วความเงียบนี่ อุ้ย อะไร ฮะ เสียง What อุ้ยอุ้ย What the hell โอ้ มือ โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่เหลือเกิน อย่า What อุ้ย อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห จบภาคแรกแบบ งงๆนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบอะไรเท่าไหร่นะว่า เราเป็นใครอะไรยังไงนะ แล้วก็ไม่ได้บอกเรื่องสัตว์ประหลาดอะไรเท่าไหร่ด้วยนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเกมดีนะ เกมแบบ มันผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกับความเงียบหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าแบบ คือความเงียบเนี้ยมันทำให้ ตัวละครบางตัวละครมันน่ากลัวมากๆนะครับ อย่างนกโอพิล่านะครับ คือแบบน่ากลัวจัดเลย ไม่ไหวมากนะครับ ตอนที่มันแบบ คือในตอนแรกเรารู้แล้วว่ามันสามารถขยับได้เนาะ แต่ว่าพอเราไปถึงช่วงที่เราต้องเก็บไข่6ฟองเนาะ คือตัวมันนิ่งมากๆ นิ่งเหมือนแบบประมาณที่ว่ามันไม่มีชีวิตเลย ก็ทำให้เรารู้สึกกังวลอีก แล้วก็พอตบท้ายด้วยการที่มันมาแบบมาหาเราจริงๆจังๆเนี่ย ก็คือมันเหมือนบิวอัพมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็การย้ำคิดย้ำทำว่ามันจะบุกไหมหรือไม่บุกเนี่ย มันค่อนข้างทำให้ใจผมรู้สึกแบบสั่นมากๆเลยนะฮะ นี่แหละคือเกม Garten of banban นะครับ คือยังไม่ได้มีอะไรเยอะนะ คิดว่าน่าจะภาค sequel หรือว่าภาค2เนี่ยน่าจะบอกอะไรเยอะกว่านี้แหละนะครับ เพราะว่าในภาคที่2เนี่ยเราจะได้เจอกับแบนแบนหรือว่าตัวเอกของเราเนี่ยแหละว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในที่นี่เนี่ยมันอะไรยังไงกันแน่นะ ก็ต้องรอดูกันนะครับ แล้วก็ฉากตายนะฮะที่เป็นตัวทีนะ แล้วก็แบบมี reincarnate อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับ Poppy Playtime ที่ การตายก็มีผลกับเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้ลองสรุปเนื้อเรื่องดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ รอภาค2มาว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ